สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ห้องเรียนครูมุก นางสาวกนกวรรณ รัชนี โรงเรียนวัดท่างาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่ง กับรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สาระภูมิศาสตร์ เรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งเกิดขึ้นระหว่างบ้านกับโรงเรียน มาตรฐานเรียนรู้ตัวชี้วัด ส ห้าจุดหนึ่ง ป สองทับหนึ่ง ระบุสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ และที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งปรากฏระหว่างบ้านกับโรงเรียน พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
หกนาฬิกา แอบมาพบเธอ เจอกันทุกทีโสภีงามแท้ ไม่แพ้เทวี จันสีผ่องเพ็ญ เธอคงมองเห็น ฉันเป็นยอดชาย ภูมิใจฉันได้เธอมา จะถนอมกล่อมเธอ ยามมองช่างซึ้งเลิศเลอ ยามเธอโปรยยิ้มให้มา แก้มเธอแดงหนักหนา เจ็ดนาฬิกา
จากวิดีโอที่นักเรียนได้ดูไปเมื่อกี้ เป็นการเดินทางจากบ้านมาโรงเรียน นักเรียนจะเห็นได้ว่ามีสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายเลย ที่นักเรียนพบเจอระหว่างทาง ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน ผู้คน รถลาบนท้องถนน ต้นไม้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตที่อยู่รอบๆตัวเรา เราเรียกกันว่า สิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ สิ่งแวดล้อมแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และ สอง สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เรามาดูสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ สิ่งมีชีวิต และสิ่งที่ไม่มีชีวิต สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่เป็นสิ่งมีชีวิตเป็นสิ่งที่เจริญเติบโตได้ กินอาหารและน้ำได้ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต เป็นสิ่งที่ไม่ต้องการความเจริญเติบโต กินน้ำและอาหารไม่ได้ แต่ถ้าไม่ได้ดูแลรักษา อาจจะผุสลายและเสื่อมโทรมได้ค่ะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่เป็นสิ่งมีชีวิต จากภาพก็จะเห็นได้ว่าสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่เป็นสิ่งมีชีวิตนั่นก็คือ นก วัว สุนัข กระต่าย และต้นไม้นั่นเองค่ะ ภาพที่สอง จากภาพเราก็มาดูกันว่ามีสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนั่นก็คือ ดวงอาทิตย์ ก้อนเมฆ ภูเขา ก้อนหิน และลำธารนั่นเองค่ะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือดัดแปลงเปลี่ยนสภาพ โดยอาศัยสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาตินั่นเองค่ะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น บ้าน เสื้อผ้า รถยนต์ โทรศัพท์มือถือ และถนนเป็นต้นค่ะ พบกับช่วงสนุกสนานคำถามพาเพลิน พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ข้อที่หนึ่ง จากภาพเป็นรูปของเล่น คำถาม ของเล่นจัดเป็นสิ่งแวดล้อมประเภทใด ข้อที่หนึ่ง สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ข้อที่สอง สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย เรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่า ข้อที่หนึ่ง ตอบ ข้อหนึ่ง สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ อ่ะ ข้อนี้ใครตอบถูกกันบ้าง ถ้าตอบถูกรับไปเลย หนึ่งคะแนน ข้อที่สอง รูปลำธาร คำถาม ลำธารจัดเป็นสิ่งแวดล้อมประเภทใด ข้อที่หนึ่ง สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ข้อที่สอง สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย เรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่า ข้อที่สอง ตอบ ข้อสอง สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ ข้อนี้ใครตอบถูกกันบ้าง ถ้าตอบถูกรับไปเลย หนึ่งคะแนน ข้อที่สาม จากภาพเป็นรูปโต๊ะนักเรียน คำถามโต๊ะนักเรียนเป็นสิ่งแวดล้อมประเภทใด ข้อที่หนึ่ง สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ข้อที่สอง สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย เรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่า ข้อที่สาม ตอบ ข้อหนึ่ง เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ อ่ะ ข้อนี้มีใครตอบถูกกันบ้าง ถ้าตอบถูกรับไปเลย หนึ่งคะแนน ข้อที่สี่ จากภาพเป็นรูปดอกไม้ คำถามดอกไม้เป็นสิ่งแวดล้อมประเภทใด ข้อที่หนึ่ง สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ข้อที่สอง สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย เรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่า ข้อที่สี่ ตอบข้อสอง เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ อ่า ข้อนี้มีใครถูกบ้างคะ ถ้าถูกรับไปเลยหนึ่งคะแนน ข้อสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียน ข้อที่ห้า จากภาพเป็นรูปสายรุ้ง คำถามสายรุ้งเป็นสิ่งแวดล้อมประเภทใด ข้อที่หนึ่ง สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ข้อที่สอง สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย เรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่า ข้อที่ห้า ตอบข้อสอง เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ข้อนี้มีใครตอบถูกกันบ้างคะ ถ้าตอบถูกรับไปเลยหนึ่งคะแนน สิ่งแวดล้อมต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต การที่เราไม่ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม หรือการใช้สิ่งแวดล้อมฟุ่มเฟือย ทำให้สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมลง และส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ เช่น การทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำ ทำให้เกิดแหล่งน้ำเน่าเสีย การปล่อยควันเสียจากรถยนต์ ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ ดังนั้นนะคะนักเรียน เราจึงจำเป็นต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้อยู่ในสภาพที่ดี เช่น การปลูกต้นไม้ การดูแลรักษาแหล่งน้ำ จบไปแล้วสำหรับบทเรียนในวันนี้ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ และอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ที่ได้เรียนไปในวันนี้ และเจอกันใหม่ในบทเรียนครั้งถัดไปนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ